ในช่วงพิธีวันวิสาขบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ณวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในเชียงใหม่ขณะที่ผู้คนกว่าหลายร้อยกำลังสวดมนต์ขอพรอยู่อย่างสงบเจ้าสุนัขตำรวจกลับพุ่งตัวขึ้นไปอย่างกระทันหันเห่าลั่นใส่ถุงผ้าของเจ้าอาวาสผู้เป็นที่เคารพภายในนั้นพบกล่องอัญมณีหยาบและจดหมายข่มขู่เพียงหนึ่งฉบับทำเอาทั้งลานวัดเงียบงันดั่งหยุดหายใจเหตุการณ์นั้นกลายเป็นจุดเริ่มของการเปิดโปงอุโมงค์ลับใต้ต้นโพและขบวนการลักลอบค้าที่แฝงตัวภายใต้ผ้าเหลืองของพระสงฆ์ มุทิตาสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกท่านจากช่องสุขใจในบั้นปลาย เมื่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดกลับถูกนำมาใช้ในทางมืดศรัทธาจะยังคงเหลืออยู่ได้หรือไม่ และหากผู้หลอกลวงคือคนที่นุ่งห่มผ้าเหลืองใครกันคือคนแรกที่จะมองเห็นความจริง หากเรื่องราวนี้ทำให้หัวใจของคุณลุงคุณป้าสั่นสะเทือนขอได้โปรดแบ่งปันเพื่อส่งต่อคุณค่าของการตื่นรู้และความซื่อตรง อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งเพื่อร่วมเดินทางกับสุขใจในบั้นปลายพื้นที่ที่เก็บรักษาเรื่องราวลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ความศรัทธาและความจริง วัดป่าธรรมราชเป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่สุดของเชียงใหม่ตั้งอยู่กลางเขาที่ซึ่งสายหมอกยามเช้ามักปกคลุมหลังคาเก่าที่เต็มไปด้วยมอส ปีนี้วัดแห่งนี้ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานวิสาขบูชาระดับนานาชาติที่รวบรวมพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวและพระสงฆ์จากทั่วสารทิศมาร่วมพิธี ทั่วบริเวณวัดสว่างไสวด้วยโคมไฟและดอกบัวกระดาษกลิ่นธูปผสมกับเสียงระฆังสร้างบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ผู้นำพิธีคือท่านอาจารย์นิราชัยเจ้าอาวาสผู้มีใบหน้าอ่อนโยนและดวงตาเปี่ยมด้วยประสบการณ์ น้อยคนจะรู้ว่าก่อนที่ท่านจะห่มจีวรท่านเคยเป็นศาสตราจารย์ด้านสังคมวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนักวิชาการที่มีชื่อเสียง หลังจากเสียภรรยาและลูกจากอุบัติเหตุเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนท่านเลือกสละทุกอย่างเพื่อหาความสงบในร่มเงาพระธรรม นับแต่นั้นท่านอาจารย์นิราชัยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสงบและได้รับความเคารพจากพุทธศาสนิกชนเป็นพิเศษ เพื่อรักษาความปลอดภัยในงานวิสาขบูชาปีนี้ทางการท้องถิ่นร่วมกับตำรวจเชียงใหม่ได้จัดทีมตอบโต้ฉุกเฉินพิเศษเข้าดูแล ผู้บัญชาการทีมคือพันตำรวจเอกประชาวงศ์ชัยนายตำรวจผู้มีประสบการณ์โชกโชนในคดีพิเศษ ร่วมกับเขาคือเจ้าดาวสุนัขตำรวจพันธุ์มาลินัวผู้มีจมูกรับกลิ่นเฉียบคมเคยร่วมคลี่คลายคดีสำคัญหลายคดีในพื้นที่ ดาวมีขนสีน้ำตาลเข้มรูปร่างปราดเปรียวดวงตาคมราวกับรู้ความคิด แม้จะอายุแปดปีแล้วแต่สัญชาตญาณและความแข็งแกร่งของมันยังทำให้เจ้าหน้าที่ใหม่หลายคนยกย่อง ไม่มีใครคาดคิดว่าการปรากฏตัวเงียบๆของมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้กำแพงหินของวัดอายุกว่าร้อยปี พิธีวิสาขบูชาเริ่มต้นด้วยความสงบและศรัทธา หลังช่วงสวดมนต์และพิธีอาบน้ำพระ พุทธศาสนิกชนหลายร้อยคนเริ่มลุกขึ้นเตรียมตัวกลับบ้าน ในขณะที่เสียงระฆังดังก้อง ผู้คนยังคงเปี่ยมด้วยรอยยิ้มและความเบิกบาน แต่ทันทีที่ฝีเท้ากลุ่มแรกเริ่มออกจากลานวัด เสียงคำรามต่ำก็ดังขึ้น ทำลายความเงียบอันศักดิ์สิทธิ์นั้นทันที ดาวที่นอนสงบอยู่ข้างพันตำรวจเอกประชา ลุกพรวดขึ้น มันคำราม ก่อนจะพุ่งตรงไปยังอุโบสถเหมือนถูกกระตุ้นด้วยสัญญาณบางอย่าง ดวงตามันจ้องไปยังท่านอาจารย์นิราชัย ผู้กำลังพูดคุยกับกลุ่มญาติโยมผู้สูงวัย ดาวคำรามเสียงดัง แล้วกระโจนขึ้น มุ่งไปที่ถุงผ้าสีน้ำตาลที่ท่านพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา ผู้คนรอบข้างตกตะลึง บางคนถอยหลังด้วยความตกใจ พันตำรวจเอกประชารีบเข้าควบคุมดาวทันที แต่สุนัขไม่ขยับ ดวงตามันยังคงจ้องถุงผ้า ร่างกายเกร็ง พร้อมจะกระโจนใส่ทุกเมื่อ นั่นไม่ใช่ปฏิกิริยาล้อเล่น หรือการระแวงทั่วไป แต่นี่คือพฤติกรรมของมันเมื่อเจอกลิ่นของสิ่งผิดกฎหมาย ท่านอาจารย์นิราชัยนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆถอดถุงผ้าออกจากไหล่ ท่านยื่นให้พันตำรวจเอกประชาด้วยมือของตนเอง แววตานิ่งแต่ลึกลงไปคือความกังวลที่ยังไม่เผยชัด หากจำเป็นต้องตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเชิญครับ พันตำรวจเอกประชาเปิดถุงต่อหน้าผู้คนกว่าหลายร้อย ภายในนั้นไม่ใช่ตำรา หรือเครื่องสักการะอย่างที่ทุกคนคิด แต่เป็นกล่องไม้ขนาดเล็ก หนักมือ เมื่อฝาเปิดออก แสงสะท้อนวาบขึ้นจากกองอัญมณีหยับเพชรดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไน เย็นเฉียบ และคมราวกับใบมีด ข้างกล่องคือกระดาษแผ่นหนึ่ง ยับยุยี่ ลายมือหวัด หลังพิธีจะมีคนมาเอาอย่าทำพังรางวัลของคุณจะคุ้มค่า ทั่วลานวัดราวกับอากาศหายไป ผู้คนมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนระหว่างความสงสัยและความไม่เชื่อ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ทำไมต้องเป็นท่าน ยายคนหนึ่งพึมพำ ราวกับไม่เชื่อในสายตาตัวเอง เป็นไปไม่ได้ ท่านอาจารย์นิราชัยกำชายจีวรแน่น ท่านเงยหน้า เสียงแหบแต่มั่นคง ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับของพวกนี้เลยถุงผ้านี้อยู่กับผมตลอด นอกจากตำราและของใช้ส่วนตัว ผมไม่เคยพกสิ่งอื่น คำพูดของท่านลอยอยู่ในอากาศที่เต็มไปด้วยความระแวง ในเสี้ยววินาทีศรัทธาที่สั่งสมมาตลอดหลายสิบปีทั้งบทสวด ทั้งคำเทศน์กลับเปราะบางจนจุกในอกอ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังเกิดเหตุ ภาพกล่องเพชรและจดหมายลึกลับในถุงเจ้าอาวาสได้แพร่กระจายไปทั่วกลุ่มชาวพุทธบนโลกออนไลน์ หัวข้อข่าวสุดแรงผุดขึ้นไม่หยุด เจ้าอาวาสซ่อนเพชรในงานวิสาขบูชา สุนัขตำรวจเปิดโปงความลับสะเทือนวัดป่าธรรมราช พุทธศาสนาถูกหลอกใช้หรือมีคนใช้ศาสนาหลอก ความเร็วของการแพร่กระจายทำให้เรื่องนี้กลายเป็นศูนย์กลางการถกเถียงไม่ใช่แค่ในเชียงใหม่แต่ทั่วทั้งประเทศ ตำรวจต้องรีบปิดล้อมพื้นที่ บริเวณอุโบสถองค์พระพุทธเจ้าประสูติและลานวัดที่ใช้ประกอบพิธีถูกล้อมด้วยเชือกห้ามเข้าใกล้ กล้องวงจรปิดรอบวัดถูกดึงมาเพื่อตรวจสอบ พิธีกรรมทั้งหมดที่เหลือของวันนั้นถูกยกเลิก ชาวพุทธหลายคนเดินออกจากวัดด้วยสายตาหนักอึ้งเต็มไปด้วยความคลางแคลงและความเสียดาย ในห้องรับแขกเล็กๆภายในวัดการสอบสวนเป็นการภายในเริ่มขึ้น พันตำรวจเอกประชาเริ่มฟังคำให้การของผู้ที่อยู่ในวัด พระผู้ช่วยเจ้าอาวาสและพระหนุ่มหลายรูปให้การตรงกันว่าช่วงหลังๆมานี้มีคนแปลกหน้าแวะเข้าวัดในช่วงเย็นหรือกลางคืนบ้างอ้างว่ามาสวดมนต์บ้างบอกมาขอขมาหรือแค่ยืนเงียบๆสักพักก่อนจากไป พวกเขาไม่ได้ก่อเรื่องแต่เวลาและลักษณะการปรากฏตัวนั้นชวนให้รู้สึกแปลก ที่น่าสนใจที่สุดคือคำให้การของคุณบัวหญิงวัยกลางคนผู้ทำงานอาสามานานดูแลความสะอาดและเตรียมอาหารเช้าให้พระ เธอพนมมือสีหน้าไม่มั่นใจ ประมาณอาทิตย์ก่อนฉันเดินผ่านระเบียงด้านหลังตอนดึกบังเอิญได้ยินเสียงท่านเจ้าอาวาสคุยโทรศัพท์ในห้อง น้ำเสียงท่านดูเครียดเบาแต่เร่งรีบ ฉันไม่ได้ยินชัดเจนแต่เช้าวันต่อมาเห็นท่านดูอิดโรยมากเดินอย่างแทบไม่ตรง พันตำรวจเอกประชาจดบันทึกทุกคำอย่างละเอียด เขารู้ดีว่าคนอย่างอาจารย์นิราชัยที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายปลีกวิเวกหากเริ่มมีความผิดปกติย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ชิ้นส่วนเล็กๆของปริศนาเริ่มขยับ แต่มันจะนำไปสู่การพิสูจน์ความบริสุทธิ์หรือเปิดเผยความลับที่แม้แต่ผู้ถูกสงสัยก็ไม่เคยรู้ตัว เย็นวันนั้นเมื่อแสงแดดเอียงต่ำหลังแนวเขาแสงอ่อนสาดลงลานวัดกลายเป็นเงายาวพาดบนอิฐเก่า บรรยากาศในวัดเงียบลงอย่างชัดเจนหลังเหตุการณ์สะเทือนเช้านั้น ในขณะที่ชาวพุทธยอยเดินจากไปเงียบๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงเดินตรวจสอบทุกพื้นที่ และในขณะนั้นเองดาวเจ้าสุนัขตำรวจก็เริ่มมีพฤติกรรมผิดปกติอีกครั้ง ดาวกระตุกสายจูงมุ่งไปทางสวนด้านหลังอุโบสถที่มีต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ ใต้ร่มใบกว้างราวร่มธรรมชาติดาวหยุดก้มหน้าดมพื้นดินแล้วขู่เบาๆมันใช้เท้าตะกุยดินอย่างแน่วแน่ ปรากฏว่ามีอะไรบางอย่างโผล่ออกมากระดาษแผ่นหนึ่งยับและมีคราบดินทราย พันตำรวจเอกประชาสวมถุงมือหยิบขึ้นมาช้าๆหลังจากปัดฝุ่นเบาๆตัวหนังสือปรากฏชัด ส่งของหลังวัดหนึ่งเศษสองส่วนห้าตรงเวลา สิบสองพฤษภาคมก็คือวันนี้ ไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไปนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของถุงผ้าอีกแล้ว ตำรวจรีบขยายวงพื้นที่ตรวจค้น ไม่ไกลจากนั้นตรงพุ่มไม้เตี้ยริมกำแพงอุโบสถดาวเห่าเบาๆอีกครั้ง เมื่อขุดเบาๆ พวกเขาพบสิ่งของเล็กๆถูกห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำ ข้างในคือโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กขนาดเท่าบัตร แบบที่อาชญากรมักใช้เพราะซ่อนได้ง่าย และตรวจจับไม่ได้เมื่อปิดเครื่อง ในเวลาเดียวกัน เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งโทรมาแจ้งว่า บริเวณริมกำแพงด้านทิศตะวันตกพื้นที่ที่แทบไม่มีใครผ่านไปมา พวกเขาพบกุญแจเก่าเป็นสนิม พร้อมกับเศษผ้าสีน้ำตาลขาดวิ่น ซึ่งเป็นเนื้อผ้าแบบเดียวกับถุงที่ท่านอาจารย์นิราชัยใช้ รอยขาดนั้นไม่เรียบ ราวกับมีใครบางคนกระชากของบางอย่างออกจากถุงอย่างเร่งรีบ เมื่อเปิดโทรศัพท์เครื่องเล็กขึ้นมา มีข้อความเดียวปรากฏอยู่บนหน้าจอ ของอยู่ในถุงแล้วอย่าเคลื่อนไหวอย่าโทรมาอีก ข้อความเพียงบรรทัดเดียว เย็นชาและเพียงพอที่จะทำลายข้อสงสัยที่หลงเหลืออยู่ทั้งหมด มีใครบางคนจงใจใส่กล่องอัญมณีลงในถุงของเจ้าอาวาส และตอนนี้ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาทั้งหมดกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย หากความจริงไม่ถูกเปิดเผยก่อนที่ความมืดจะกลืนกินทุกสิ่ง ชื่อจริงของท่านอาจารย์นิราชัยคือดรนิรันดร์สุทธิพงศ์ ก่อนที่จะออกบวช เขาเคยเป็นหนึ่งในอาจารย์มหาวิทยาลัยที่อายุน้อยที่สุดแห่งมหาจุฬาลงกรณราชทยาน และยังเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ผู้คนที่เคยรู้จักเขาต่างเรียกขานว่าสมองเย็นของตลาด ชายผู้มีทั้งมันสมองและวิสัยทัศน์ ผู้เคยพลิกเกมกลับมาชนะในดีลที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้ และในดีลซื้อขายที่ดินแถบชลบุรีเมื่อหลายปีก่อน เขาได้เอาชนะอนันต์โชติกา นักธุรกิจผู้ทะเยอทะยานแต่ไร้ความสุขุม อนันต์เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนิรันดร์ เคยเริ่มต้นสร้างธุรกิจมาด้วยกัน แต่ก็เป็นคนแรกที่หันหลังให้เมื่อโลกธุรกิจกลายเป็นสงคราม หลังความพ่ายแพ้นั้น อนันต์ไม่เพียงสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด แต่ยังถูกขับพ้นจากวงการ บางคนว่าเขาเสียสติ บางคนลือว่าเขาหนีไปกบดานที่กัมพูชา แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเขาไม่เคยลืมชื่อนิรันดร์ วันเวลาผ่านไป เรื่องราวนั้นดูเหมือนจะถูกฝังไว้ในอดีต นิรันดร์เลือกละวาง ถอนตัวจากโลกวัตถุ ห่มผ้า รับนามใหม่ว่านิราชัย และเข้าสู่ประตูธรรมเพื่อชดใช้สิ่งที่เคยทำ เขาใช้ชีวิตเงียบๆเกือบ ยี่สิบ ปีในวัดป่าธรรมราช สอนธรรมะ นำสมาธิ และเยียวยาผู้หลงทาง กระทั่งวันนั้นมาถึง เมื่อวัดถูกปิดล้อมจากเหตุการณ์กล่องเพชร เมื่อศรัทธาของผู้คนนับพันเริ่มสั่นคลอน ชายคนหนึ่งในเสื้อเชิ้ตสีเทาและหมวกผ้าธรรมดาก็ปรากฏตัวขึ้นกลางลานวัด ท่าทางผ่อนคลาย แต่ดวงตาคมเฉียบราวมีดอ เขาเดินตรงไปยังหน้าอุโบสถ ที่ซึ่งอาจารย์นิราชัยกำลังนั่งสมาธิเงียบๆ เขาไม่ยกมือไหว้ ไม่เอ่ยคำทักทายแบบที่ควรมีต่อพระ เขาเพียงแค่ยิ้มมุมปาก นานแล้วนะครับ ดอกเตอร์นิรันดร์ อาจารย์ลืมตา แววตาช้าแต่มั่นคง ข้าไม่ได้เป็นคนของโลกอีกต่อไปแล้ว ชายคนนั้นหัวเราะในลำคอ คุณอาจลืมอดีตแต่ผมน่ะไม่เคย และคุณก็รู้นี่ศักดิ์ศรีคือสิ่งที่คุณรักที่สุด ไม่มีใครในลานวัดเข้าใจความหมายลึกซึ้งของบทสนทนานั้น แต่ท่านอาจารย์เข้าใจ ท่านมองตามร่างชายคนนั้นที่เดินจากไปอย่างไม่เร่งรีบและไม่พยายามปิดบังอะไร เพราะสำหรับเขานี่ไม่ใช่การล้างแค้นทางธุรกิจอีกต่อไป นี่คือการชำระบัญชีด้วยศรัทธา พลบค่ำมาเยือนหมอกบางเริ่มไหลลงมาจากแนวเขา วัดป่าธรรมราชเงียบงันอย่างผิดปกติ พระทุกรูปล้วนล่าถอยกลับกุฏิเหลือเพียงแสงไฟสีเหลืองสลัวจากเขตสอบสวนชั่วคราวด้านหลังศาลา ดาวสุนัขตำรวจแม้ผ่านวันอันตึงเครียดก็ยังไม่ยอมนอนนิ่ง มันครางเบาๆดึงสายจูงตึงดวงตามองไม่ละไปจากคลังเก่าๆที่ร้างมานานตั้งอยู่สุดลานวัดใกล้ขอบป่า พันตำรวจเอกประชามองตามก่อนพยักหน้าอนุญาต ดาวถูกปล่อย มันวิ่งตามทางเดินที่เต็มไปด้วยตะไคร่ลัดเลาะกำแพงอิฐเก่าไปหยุดหน้าประตูไม้สีเข้มที่ถูกเถาวัลย์คลุมจนบานพับแทบมองไม่เห็น ด้วยสัญชาตญาณเฉียบคมดาวเริ่มตะกุยดินบริเวณมุมกำแพงด้านหลัง เสียงกลวงกลวงดังขึ้นใต้ฝ่าเท้า เมื่อขุดลึกลงไปสิ่งที่ปรากฏคือแผ่นคอนกรีตแตกร้าวสัญญาณชัดเจนของฝาทางลับที่ถูกปิดซ่อนไว้อย่างแนบเนียน หลังจากใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงในการรื้อถอนอย่างระมัดระวังฝาทางลับก็ถูกเปิดออก ไอเย็นชื้นลอยขึ้นมาปะปนกลิ่นดินกับโลหะ อุโมงค์ใต้ดินมีขนาดแค่พอให้คนก้มตัวลอดเข้าไปเสริมด้วยไม้เต็งและปูนหยาบ ดาวเดินนำหน้าก้าวเข้าไปอย่างเงียบงันราวกับคุ้นเคยกับความมืดแห่งนี้มาก่อน ภายในแสงไฟฉายกวาดผ่านทุกมุมเผยภาพที่ไม่มีใครคาดคิด พระพุทธรูปไม้เจ็ดองค์ขนาดใหญ่ภายในกลวงด้านล่างมีฝาปิดเปิดได้ เครื่องนับเงินถูกวางปะปนกับลังไม้ข้างกันเป็นอุปกรณ์ตัดสัญญาณขนาดเล็กอุปกรณ์ที่พบได้เฉพาะในขบวนการลักลอบมืออาชีพ บนผนังแผนที่กระดาษขนาดใหญ่ถูกปักด้วยตะปูเหล็กวาดด้วยมืออย่างละเอียดแสดงเส้นทางจากป่าแม่แตงผ่านทางลัดเข้าสู่บริเวณวัด ข้อความด้วยปากกาหมึกแดงสะดุดดาฝากไว้ที่วัดรับของคืนคืนวันที่หนึ่งเศษสองส่วนห้าห้ามให้สุนัขเข้าใกล้ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่อีกนายโทรแจ้งเหตุเร่งด่วนจากลานวัด มีชายคนหนึ่งพยายามหลบหนีออกทางประตูหลังในกระเป๋าพบบัตรประชาชนปลอมและอุปกรณ์ตัดสัญญาณขนาดเล็ก เมื่อเปรียบเทียบใบหน้าพบว่าตรงกับข้อมูลในแฟ้มของอดีตพนักงานบริษัทของอนันต์ชื่อว่ากฤษยุทธนาอดีตผู้ช่วยคนสนิทของอนันต์โชติกาเมื่อราวสิบปีก่อน สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาแฝงตัวอยู่ในวัดในคราบอาสาสมัครทำหน้าที่ทำความสะอาดครัวและโกดังปรากฏตัวเฉพาะช่วงเช้าตรู่หรือพลบค่ำเลี่ยงทุกคำถามและไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่มีใครในวัดคาดคิดว่าชายผู้มีมือเรียบและรอยยิ้มบางเบา กลับเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของเครือข่ายลักลอบข้ามชาติที่แฝงตัวอยู่ภายใต้ร่มเงาพระธรรม ผู้กำกับประชากำแผนที่แน่นในมือ ความรู้สึกร้อนวูบแล่นผ่านกระดูกสันหลัง วัดป่าธรรมราชสถานที่ที่เคยเงียบสงบบัดนี้ปรากฏตัวเป็นสถานีลำเลียงอย่างแยบยลซึ่งไม่ได้ออกแบบด้วยอาวุธแต่ด้วยการหลอกลวงและศรัทธา เมื่อยามค่ำมาเยือนบรรยากาศในวัดป่าธรรมราชหนักอึ้งราวกับกลั่นตัวได้ ในขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการปิดผนึกอุโมงค์ใต้ดินหน่วยสืบทราบว่ามีผู้ลอบเข้าไปยังโกดังเก่าพื้นที่ที่เคยอยู่ในความรับผิดชอบของกริช พวกเขารีบรุดเข้าไป ภายในโกดังกริชกำลังพยายามเผาเอกสารแฟ้มหนึ่งพร้อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่าง แสงไฟเต้นพลิ้วสะท้อนใบหน้าที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยการคำนวณ แต่ก่อนจะเผาทำลายทั้งหมดเขาถูกควบคุมตัวทันที ในกระเป๋าสะพายของกริชพบโทรศัพท์ที่ติดตั้งซิมต่างประเทศแผนผังทางเดินภายในวัดและโดยเฉพาะรายชื่อจุดรับอัญมณีตามแนวชายแดนไทยเมียนมาณสถานีตำรวจจังหวัดเชียงใหม่หลังเงียบงันมาหลายชั่วโมงกริชก็ยอมเปิดปาก เขาไม่อ้อมค้อมไม่ปฏิเสธ ทุกคำพูดเหมือนมีดที่ค่อยๆเผยความจริง เขายอมรับว่าแผนการลำเลียงผ่านวัดทั้งหมดถูกวางโดยอนันต์โชติกา กริชเป็นเพียงมือปฏิบัติคนปูทางผู้ดูแลให้ทุกอย่างราบรื่น วัดป่าธรรมราชไม่ใช่จุดเดียวแต่เป็นจุดสำคัญเพราะชื่อเสียงของเจ้าอาวาสใหญ่พอจะทำให้ไม่มีใครกล้าสงสัย เขาเคยสาบานว่าจะทำให้ท่านอาจารย์เสียของรักที่สุดกริชกล่าวเสียงเรียบ ตอนนี้เขาทำได้แล้ว จากคำให้การดังกล่าวตำรวจเร่งขยายผลทันที หมายจับระดับประเทศถูกออกภายในไม่กี่ชั่วโมง ไม่นานหลังจากนั้นระบบตรวจคนเข้าเมืองของสนามบินเชียงใหม่ตรวจพบสัญญาณผิดปกติ ผู้โดยสารคนหนึ่งใช้หนังสือเดินทางปลอมชื่อสุรินทร์เดชชัยแต่ลายนิ้วมือตรงกับอนันต์ โชติกา เขากำลังผ่านขั้นตอนขึ้นเครื่องไปยังพนมเปญเมืองที่เคยเป็นแหล่งหลบภัยของเขาหลังการล่มสลายเมื่อหลายปีก่อน ครั้งนี้เขาไม่เพียงหนีเขาต้องการหายไปจากโลก แต่เขาคาดไม่ถึงเพียงสิ่งเดียว ผู้คนอาจลืมอดีตแต่ความยุติธรรมไม่มีวันลืม และความยุติธรรมนั้นครั้งนี้มีสุนัขตำรวจเฝ้ารออยู่หน้าเครื่องสแกน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนาฬิกาที่สนามบินเชียงใหม่ผู้โดยสารชื่อสุรินทร์เดชชัยหรืออนันต์โชติกากำลังเร่งฝ่าด่านความปลอดภัย เขาสวมหมวกแก๊ปต่ำแว่นตาดำและลากกระเป๋าเดินทางใบเล็ก รูปร่างสูงใหญ่ก้าวเดินกว้างทำให้เขาโดดเด่นแม้พยายามเก็บท่าที สายตาของเขาชำเลืองหลังอยู่ตลอดเวลาความวิตกฉายชัดบนใบหน้า จากชั้นบนผู้กำกับประชาดูทุกความเคลื่อนไหวผ่านกล้องและวิทยุสื่อสาร ข้างๆเขาคือดาวสุนัขตำรวจผู้ร่วมเดินทางในคดีนี้ตั้งแต่วันแรก หูของดาวตั้งตรงสายตาจับจ้องภาพชายที่มันเคยดมกลิ่นเจอในวัด ไม่ต้องรอคำสั่ง เพียงพยักหน้าเบาๆดาวก็พุ่งออกจากจุดซุ่มราวกับลูกธนูมีชีวิต อนันต์ได้ยินเสียงฝีเท้าดังเร่งร้อนจากด้านหลัง เขาหันกลับไปพอดีกับจังหวะที่ดาวพุ่งทะยานข้ามแนวกั้นคำรามก้องสะเทือน ด้วยความตื่นตระหนกอนันต์เบี่ยงตัวกระทันหันทิ้งกระเป๋าเดินทางไว้วิ่งพรวดเข้าสู่ทางเดินเทคนิคที่เจ้าหน้าที่ซ่อมเพิ่งเปิดทิ้งไว้ เป็นทางแคบคดเคี้ยวแสงไฟนีออนกระพริบเป็นช่วงๆมือขวาของเขาควักอุปกรณ์ตัดสัญญาณสีดำขนาดเท่ากล่องไม้ขีดออกจากกระเป๋าเสื้อ เพียงแค่กดปุ่มระบบสื่อสารระหว่างเขากับฝ่ายรักษาความปลอดภัยจะถูกตัดขาดไปชั่วครู่มากพอให้เขาหลุดผ่านประตูหนีฉุกเฉินหลังคลังสินค้า แต่เขายังกดไม่ทัน ดาวพุ่งถึงตัวกระโจนขึ้นสูงงับเข้าที่แขนข้างที่ถืออุปกรณ์ เสียงกรีดร้องดังลั่น อุปกรณ์กระเด็นออกจากมือกลิ้งไกลไปบนพื้นปูนไม่ทันได้ทำหน้าที่ อนันต์เซทลาไปกระแทกผนังมืออีกข้างควานหาที่พยุง ทันทีหน่วยปฏิบัติการพิเศษกรูกันเข้ามาควบคุมตัวเขาภายในไม่กี่วินาที เสียงกุญแจมือคลิกลงล็อกที่ข้อมือของอนันต์โชติกาพอดีกับจังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองดาวสุนัขผู้ยังคำรามในลำคอเบาๆดวงตาแน่วแน่ราวกับต้องการจารึกภาพชายผู้เคยสั่นคลอนศรัทธาให้ตราตรึงไว้ เป็นไปไม่ได้แค่หมาตัวเดียวเขาพึมพำก้มหน้าลงเมื่อเสียงกุญแจดังก้อง ไม่มีใครในทีมตอบคำพูดของเขา เพราะทุกคนรู้ดีคราวนี้เจ้าหมาตัวนั้นคือผู้ปิดฉากบทละครแห่งการหลอกลวงภายใต้ผ้าเหลือง หนึ่งสัปดาห์หลังการจับกุมอนันต์โชติกาที่สนามบินวัดป่าธรรมราชกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อสวดมนต์หรือร่วมงานวิสาขบูชาหากเพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีสำคัญ พิธีคืนศักดิ์ศรีให้ท่านอาจารย์นิราชัยผู้เคยถูกสงสัยเคยยืนอยู่กลางพายุแห่งข้อครหาและบัดนี้ได้รับการพิสูจน์ด้วยความจริง ลานวัดเต็มไปด้วยธงและดอกไม้ไม่ฉูดฉาดเหมือนวันงานใหญ่แต่กลับเต็มไปด้วยความสงบและซาบซึ้งยิ่งกว่า บนเวทีหน้าอุโบสถตัวแทนจากตำรวจเชียงใหม่หน่วยงานปกครองและคณะสงฆ์ขึ้นประกาศว่า จากการสืบสวนโดยละเอียดเราขอยืนยันว่าท่านอาจารย์นิราชัยไม่เกี่ยวข้องกับการลักลอบใดๆท่านเป็นผู้ถูกหลอกใช้และได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อค้นหาความจริง เสียงปรบมือดังขึ้นแรกๆยังเบาแล้วก็ค่อยๆขยายเป็นระลอกแห่งความเห็นใจ บางคนหลั่งน้ำตา บางคนคุกเข่า พนมมือ ส่วนอาจารย์ยังคงมีสีหน้าเรียบนิ่ง เดินขึ้นเวทีในจีวรสีน้ำตาลเก่าที่ซีดตามกาลเวลา ท่านพนมมือ ก้มศีรษะลงลึก ไม่กล่าวถ้อยคำใด แต่เพียงการกระทำนั้นก็เพียงพอจะทำให้คนทั้งลานเงียบงันในความตื้นตัน และหลังจากพิธีนั้น เหตุการณ์เล็กๆที่หลายคนรอคอยก็เกิดขึ้น รูปปั้นสุนัขหินสีเทาถูกตั้งไว้อย่างสง่างามที่ประตูวัดป่าธรรมราช ท่านั่งมั่นคง แหงนหน้า ดวงตามองตรงไปยังทางเข้า ราวกับผู้เฝ้าประตูผู้สงบเสงี่ยม ใต้แท่นมีแผ่นทองเหลืองจารึกไว้ว่า ภักดีนำพาสู่ความจริง ชาวบ้านแวะมาถ่ายรูป เด็กๆวิ่งวนรอบรูปปั้น ส่วนญาติโยมวัยชรา หลายคนเพียงยืนนิ่ง พนมมือ อธิษฐานเบาๆ ไม่มีใครพูดเสียงดัง ไม่มีคำอธิบายใด เพราะทุกคนเข้าใจดี ในท่ามกลางข้อสงสัย สิ่งที่พาคนกลับสู่สิ่งถูกต้อง คือความซื่อสัตย์ที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย ของสิ่งมีชีวิตที่ใครหลายคนเคยคิดว่าไร้วิญญาณ หนึ่งเดือนหลังคดีปิดฉาก พันตำรวจเอกประชาวงศ์ชัยได้รับคำสั่งย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ที่ชายแดนแม่ฮ่องสอน พื้นที่เงียบสงบใกล้แนวป่า มีคนอยู่น้อย แต่เป็นเส้นทางสำคัญในการต่อต้านการลักลอบข้ามชาติ ไม่มีพิธีอำลา ไม่มีเสียงบอกลา เขาออกเดินทางในบ่ายไร้ลม พกไปเพียงกระเป๋าส่วนตัวไม่กี่ใบ แฟ้มเอกสารหนึ่งชุด และลูกประคำไม้หอมสีคล้ำ ของขวัญจากท่านอาจารย์นิราชัยที่เงียบๆยื่นให้กันหน้าประตูวัดในวันสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อขอพร ท่านกล่าว เสียงเบาเหมือนลมหายใจ แต่เพื่อเตือนใจว่าเคยมีหมาตัวหนึ่ง และคนคนหนึ่งเคยร่วมกันค้นหาแสงสว่างในใจแห่งพุทธธรรม รถลุยทางเก่าค่อยๆพาพันตำรวจเอกประชาเคลื่อนห่างออกไป ขณะที่ดาวเจ้าหมาน้อยยังนั่งอยู่ท้ายรถ หันหน้ากลับไปมองหลังคาวัดอันคุ้นตา ราวกับเสียดายในสิ่งที่ยังไม่ทันได้กล่าวลา หนึ่งคืนพระจันทร์ผ่านไป ท่ามกลางหุบเขาเงียบงันในจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีวัดเล็กๆแห่งหนึ่งเพิ่งถูกบูรณะจากโรงเก่า พื้นปูด้วยหินหยาบ หลังคากระเบื้องสีน้ำตาลเข้มเรียบง่าย ชาวบ้านรอบๆไม่เรียกชื่อวัดตามทะเบียน แต่เรียกด้วยความคุ้นเคยว่าวัดดาว ไม่ใช่เพราะมีพระพุทธรูปใหญ่ ไม่ใช่เพราะมีคัมภีร์โบราณ แต่เพราะหน้าวัดแห่งนั้น ทุกเช้าและยามพลบค่ำ จะมีหมามาลินัวตัวหนึ่งนั่งเงียบเฝ้าประตู ไม่เห่า ไม่ขยับ เพียงเงยหน้ามองถนนดินแดงเบื้องหน้าราวกับคอยเฝ้าบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่ที่เดินผ่านจะก้มศีรษะเบาๆ เด็กๆที่เล่นใกล้ประตูไม่มีใครกล้าวิ่งซุกซนเกินขอบ เพราะทุกคนรู้ดีที่แห่งนี้เคยมีหมาตัวหนึ่งผู้เคยพาผู้คนเดินออกจากความคลางแคลงสู่ความจริง และตอนนี้มันเลือกที่จะเฝ้าประตู โดยไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการเกียรติยศ ขอเพียงได้ยืนอยู่ตรงนั้นข้างๆความถูกต้อง เรื่องราวที่วัดป่าธรรมราช ไม่ใช่เพียงคดีอาชญากรรมลึกลับ แต่มันคือกระจกบานใหญ่ สะท้อนความเชื่อ ความซื่อสัตย์ และความกล้าที่จะเผชิญความจริง มันเตือนให้เรารู้ว่าศรัทธาแม้มองไม่เห็นคือทรัพย์ล้ำค่าที่มนุษย์มอบให้กัน แต่ก็เป็นสิ่งเปราะบางที่สุดเมื่อถูกหักหลัง เกียรติ หากยึดเพียงชื่อเสียงภายนอก ก็พร้อมพังทลายเพียงพริบตา แต่หากสร้างด้วยเหตุผลและความอดทน มันจะถูกรักษาไว้แม้โดยบางสิ่งที่ดูเล็กน้อย อย่างหมาตัวหนึ่งที่เห่าในจังหวะที่ถูกต้อง เรื่องราวนี้ยังสอนเราอีกว่า ความชั่วไม่ได้มีใบหน้าดูร้ายเสมอไป มันอาจห่มจีวร เดินเข้าประตูวัด พูดจาอ่อนโยน แต่หากเจตนาคือการหว่านเมล็ดแห่งความสงสัย แก่นแท้ของมันก็ยังไม่เปลี่ยน และในที่สุด บทเรียนที่ลึกที่สุดมาจากความเงียบของดาว ไม่ต้องพูด ไม่ต้องแก้ตัว แค่ก้าวให้ถูก เห่าให้ถูกเวลา และยืนให้ถูกที่ เพราะบางครั้ง การปกป้องความจริงไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำ แค่หัวใจดวงหนึ่งที่ไม่เคยทรยศต่อสิ่งที่ถูกต้อง หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณลุงคุณป้าหยุดคิดถึงคำว่าศรัทธา เกียรติ และความจริง ขอได้โปรดช่วยแบ่งปันเพื่อให้คุณค่าของการตื่นรู้ได้ขยายไกลออกไปในโลกที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วน และอย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่งเพื่อเดินทางต่อไปกับสุขใจในบั้นปลาย พื้นที่แห่งเรื่องราวที่สัมผัสหัวใจ เพื่อให้เราทุกคนจดจำไว้ว่า ความจริงอาจเงียบงัน แต่มันจะไม่มีวันถูกกลบฝัง